พี่น้องคะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจี๊ยบสาวบ้านนา channel พี่น้อง มาเด้อค่ะ มากินข้าวแลงนำกัน มื้อใดทำโอทีก็บ่ได้มาเฮ็ดกินให้พี่น้องชมอยู่ท่งไฮ่ท่งนาเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็ได้เมนูนะคะ ส้มตำ ส้มตำใส่ขนมเส้นจักหน่อย แล้วก็มีปูนาค่ะ เนี่ยค่ะ ปูนา มาเด้อค่ะ กินนำกัน นี่แหละค่ะ ปูนา ที่ไปหาไว้ได้เนาะค่ะเนาะ จ้ำกระดอง มันๆ พี่น้อง นี่ค่ะ จ้ำมัน
แซ่บ
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ พี่น้อง ยามมื้อแลงก็เย็นๆ จ้ะ ขั่วปูนาค่ะ มันอยู่พี่น้อง พอดีฝนตกเนาะค่ะ ก็เลยไปหาเก็บปูนา ค่ะ น้ำกระดอง ตำบักหุ่งใส่ขนมเส้นแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่ปูนาจ้ะ มันอยู่ค่ะ นั่นแหละค่ะ มันมาค่ะ คุยกับตำบักหุ่ง มันตามพี่น้อง คำนี้ให้พี่น้องนะคะ แซ่บพี่น้อง น้ำตำบักหุ่งก็นัวๆ พี่น้อง มื้อนี้อากาศเป็นร้อนๆ นะคะ ฝนก็ตกหลายมื้อแล้วค่ะ ตกมาแฮงๆ มื้อสองมื้อก็หายไป นี่จ้ะ มันปู พี่น้อง มันค่ะ พี่น้องคะ อิ่มแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะ อย่าลืมมาให้กำลังใจเจี๊ยบสาวบ้านนานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอบคุณนะคะที่มารับชม คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ อิ่มแล้วค่ะ